อ่ะหยิบยีราฟให้พ่อก่อน ยีราฟให้พ่อ อ่ะโอเคเก่งมาก อ่ะเต่าทองให้พ่อสิเต่าทองอยู่ไหนเต่าทอง เอาเต่าทองให้พ่อสิเต่าทอง อ่ะส่งหยิบดีหยิบดีหยิบสองมือเอาโทรศัพท์วางก่อน โทรศัพท์วางก่อนอ่ะเต่าทองให้พ่อ หยิบดี อ่ะหยิบเต่าทองให้พ่อั
เก่งจ ง
อ่ะหนอนอยู่ไหนหนอนหนอนหนอน อ่ะหยิบให้พ่ออ่ะหยิบหนอนให้พ่อก่อนเดี๋ยวเธอเล่นโทรศัพท์ หยิบหนอนให้พ่อ
ขอบคุณครับเก่งจังเลย
หมูอูดอยู่ไหนคะ หยิบหมูอูดให้พ่อก่อนนั่นพ่อรออยู่เร็ว หยิบหมูอูดให้พ่อก่อนน้องเพน หมูอูดอยู่ไหนอ่ะหยิบให้พ่อก่อนเร็ว อ่ะหยิบให้พ่อเร็วหยิบดีๆโอ้
ขอบคุณครับ
วัววัวอยู่ไหนวัว วัวอ่ะหยิบให้พ่อ
เก่งจังเลย
อ่ะช้างเป็นเป็นช้างเป็นเป็นน่ะช้างเป็นเป็นอยู่ไหน หาสิอ่ะ ช้าง
อืมขอบคุณครับเก่งจังเลย
นกอ่ะนกนก นกอีกเร็วพ่อเอานก พ่อจะเอานกเร็วนกนกอยู่ไหน อ่ะเอาให้พ่อเร็วเอาให้พ่อ โอ
ขอบคุณคร้ับขอบคุณครับ
ม้าอยู่ไหนม้าพ่ออยากได้ม้า พ่ออยากได้ม้า ม้าม้าลูกม้าม้าไม่ใช่หมาม้า เอาเอาม้าให้พ่อก่อนม้าอยู่ไหน ม้าอยู่ไหนอุ
โอ้ขอบ้คุณครับ
ย ผีเสื้อล่ะผีเสื้อผีเสื้ออยู่ไหน ผีเสื้อล่ะคะ หยิบดีๆหยิบดีๆพ่ออยากได้หยิบดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหยิบดีๆเร็ว อ่ะให้พ่อดีๆค่ะ หยิบให้พ่อดีๆค่ะ นี่หนู